โอ้ยตรงโอ้ยตรงครับ โอ้ มา แล้วครับ โหไซส์สวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับปลาช่อนครับ ไซส์สวยๆครับกินก็ดีครับผม โอเคครับ แล้วนะครับก็มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ ทีนี้พามาตีปลาช่อนครับใช้กระดี่มีเฮครับมีเฮสีส้มครับนี่ครับ ลองดูครับว่าจะมีตัวกินหรือเปล่าครับวันนี้มากับเพื่อนครับเพื่อนเขาไปตกข้างในแล้วครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าวันนี้จะได้กี่แต้มครับ ไปชมกันครับ อย่างนี้มันต้องลอง โอ้โห โตซะด้วย ขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยแก โอ้โหโดด โหโดดไปเลย เฮียกระตุกโดดเลย โดดไปเลย อือฮึ ตบ อยากตบแต่ก็ไม่กิน ตบ เหยื่อ โอ้ตัวนี้ได้อยู่ โอ้ อุ๊บ มาแล้วครับ ตัวไซส์สวยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับปลาช่อนครับ ไซส์สวยๆครับกินกระดี่ครับผม โอเคครับ เอาไงล่ะ
เอาสิ
โชว์ดิ โอ้โหยังใหญ่เลยเนาะ
ไซส์เดียวกันหมดเลย
<laughs> นี่ครับเพื่อนผมได้แล้วครับโอ้โหแน่นอน
นอนนะ
สุดยอด ไม่ได้เรื่องแล้วเฮ้ย ย้ายตรงโน้นไม่กินมาตรงนี้กินใหญ่เลย ตรงโน้นไม่ยอมกินเลยไง ขึ้น หนาตัวน่ะ แล้วพอหนักๆ
ตีลากข้ามฝั่งมา ไปหาชาร์จเลย
ไอ้ที่ตีตามยาวไม่กินไง นี่ตวงนี่ เยอะเนี่ย บอกแล้วเดี๋ยวมันต้องกินตื้อไปตื้อมามันขึ้นเยอะ นี่ขึ้นให้เห็นเลย จวบเลย เปลี่ยนเหยื่อดีกว่า แต่มันเริ่มเบาขึ้นแล้วเนี่ยเฮ้ย เริ่มไม่ค่อยขึ้นแล้ว
เกี่ยวทะลุหัวงี้ยังไงก็อยู่
<laughs> กัดไม่ระแวงนะ
อยู่ในป่าบักตบนั่น ไปหาบักตบมาใส่
เริ่มเบาแล้วเริ่มแรกขึ้นหนาตัวนะ ไม่มันมาเป็นพักๆเนาะ แค่ขึ้นหนาตัวนี่เริ่มเบา นู่นโหนนโตอ่ะ ปลายป่านู่นน้ำบานเลยอะ เสือยุ่งบอกกูไม่น่าย้ายไปตรงโน้นเลยไง เสียเวลาไว้ตั้งพักใหญ่
แรกนึกว่าสะดุดตอไม้ ตึกเลย
มันเตียน มันเตียนตอไม้ไม่มีหรอก ถ้าตึกแล้วกินถึงก็นอนนิ่งนี่ไม่ใช่เล็กอะนะ นี่ไง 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 เอาละ โหอมมิดอ่ะ นี่ครับ ฟึบว้าว ว้าว สวยสวย นี่ครับ สวยๆแล้วครับ ปลาตัวไม่ค่อยดำนะ
น้ำมันไม่ขุ่น น้ำมันไม่ดำ
นะครับเดี๋ยวขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ วันนี้ก็ได้หลายแต้มอยู่ครับเดี๋ยวถ่ายรวมให้ดูครับว่าผมได้ปลากี่แต้มครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับหมดเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ